สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวช่วงเวลาแบบนี้นะคุณผู้ชม แขกรับเชิญของเรามารอเรียบร้อยแล้วค่ะ แขกรับเชิญในวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ มาจากเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่ และเป็นคนแรกของโลกด้วยนะคุณผู้ชม กับเวทีการประกวด misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า และได้ผู้ชนะเลิศ รองชนะเลิศ รวมไปถึงรางวัลต่างๆ ค่ะ ตอนนี้ทีม misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า เขาอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แต่ละท่านนะคะ คุณหน้าคุณตา บางท่านก็โอ้โหเคยเจอกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักและแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พีจิรพีจอกแก้วครับ misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
นี่น้องพีนะคะคุณมีพ่วงรางวัลพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ครับผม เอ่อ Mister Perfect Smart ครับ
อ่า
สองพันยี่สิบห้า ครับผม
นี่ก็คว้ารางวัลมาถึงสองรางวัลด้วยกันอ่ะคนต่อไปค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทกรพัฒน์วิกรมวงศานะครับ รองอันดับสอง misterlgbt Thailand ครับผม
นี่น้องนัทนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา
ครับ ครับ
นะคะ ก็อยู่ในครอบครัวมายาของเราด้วยนะคะ ไปคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับป๊าป๊าครับโพคาวินพุทธกุลโสธรรองชนะเลิศอันดับสามครับผม misterlgbt Thailand ครับ
ป่าป๊าชื่อป่าป๊าเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือชื่อที่เขาตั้งเผื่อไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีหมาม้ายังคะ
<laughs> สนใจสนใจเป็นหม่าม้าไหมครับ
อ่ะ อ่ ตามหาหมาม้าได้นะคะ
พูดได้เหรอครับ พูด
ไปคนต่อไปกันค่ะ
พูดได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธ ธิติวัฒน์ อุ่นซิม Fifth Runner Up misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
น้องเอิร์ธนะ
แล้วก็ ห้อยด้วยรางวัล Popular Vote ครับ
นี่สองรางวัลด้วยกันเช่นกันนะฮะเอิร์ธเนี่ยโอ้โหฮอตมากๆเช่นกันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะไปคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ โอมครับ ธนดลธีรกุลพิสุทธิ์ Fifth Runner Up Mister LGBT Thailand และ Mister Popular Vote ครับ
นี่นะคะน้องโอมนะคะไปอีกหนึ่งคนค่ะ
สวัสดีครับ ตัวต่อครับ จอร์ดนัยเปรมจินดานะครับ misterlgbt Friendship Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
อ๋อ friendship ก็คือเป็นอารมณ์คล้ายๆกับว่าเพื่อนๆโหวตเงี้ยเหรอคะโหวตเพราะว่าคุณไปคุยกับเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยเหรอคุณ inbox หาเพื่อนเยอะอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่ไหมส่วนใหญ่คุณเห็นเห็นมีเพื่อนๆผู้เข้าประกวดเขาบอกเนี่ยว่าคุณชอบ inbox ไปหาตอนค่ำคืนเหรอคะ
ไม่ครับ พูดคุยกับเพื่อนๆมากกว่าครับ
ไม่ได้ไปชวนไปมีอะไรกันใช่ไหมคะน้องตัวต่อ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
นี่นะคะแซวๆนะอ้าวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่และได้มาคนแรกของโลกด้วยนะคะ misterlgbt Thailand สองพัน ยี่สิบห้า เวทีนี้เขาเฟ้นหาอะไรต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
คือเจตนารมณ์ขององค์กรเราก็คือ MisterLGBTThailand เนี่ยเราต้องการคนมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวชาวชาว แอล จี บี ที แล้วก็
ค่ะ
กลุ่มคนความหลากหลาย
อืม
ให้เป็นตัวแทนของเขาในการที่เป็นกระบอกเสียงในการที่จะเผยแพร่แล้วก็ต้องการบอกให้คนในสังคมแล้วก็โลกรู้ว่าเราก็มีตัวตนเหมือนกัน
ค่ะ อื
ใช่
ม คุณก็คือหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกันนะ ตอนประกวดคุณรู้มาว่าคุณก็คือตัวเต็ง
คือคำว่าตัวเต็งมันมากับคำว่าประมาทนะ
อ่า
จริงๆถูกไหมเพราะผมว่าอย่างที่ผมบอกคือผมเป็นเด็กใหม่ในวงการนี้มากเพราะผมไม่มี
ค่ะ
ฐานะ
อืม
การประกวดเลย
อืม
ไม่แบบไม่เคยประกวดในวงการของการประกวดเลยเพราะฉะนั้นนะค่อนข้างที่จะประหม่าเป็นลำดับแรกฉะนั้นแล้วก็ ยิ่งคนบอกว่าตัวเต็งอ่ะยิ่งประหม่ามากๆเลยครับ
อื ม แล้วก็หนึ่งในตัวเต็งน้องนัทคุณก็คือหนึ่งในตัวเต็งเช่นกัน นะคะ คือพอยืนสามคนสุดท้ายแล้ว พอออกมามีพีออกมา มีนัทออกมา แล้วก็รองหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะคะ
หมอฤทธิ์ครับ
อ่าหมอนิดออกมาด้วย
อเล็กซ์ครับ
เป็นยังไงบ้างวินาทีนั้นคุณรู้สึกไงนัท
โอ้โห ถึงแม้ว่าเราจะเคยผ่านการประกวดมานะครับ แต่ว่าพอเราได้ไปยืนจุดนั้นทุกครั้งมันก็ มันก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นัทก็ได้แบบ challenge ตัวเอง แล้วก็แบบเหมือนได้พัฒนา next level ตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
แต่คนมองว่าคุณต้องมงอ่ะ
โอ้โห
ยังไงคะ แล้วพอคุณได้รองรองสองใช่ไหมอ่ารู้สึกยังไง
ครับ ครับ ก็ สุดแล้วแต่ผลของกรรมการนะครับ แล้วก็
อืม
ผลก็ตามผลนะครับเราก็ยอมรับผล
เห็นบอกมีแอบไปร้องห้องร้องไห้ด้วยเหรอคะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีร้องไห้นะคะ
ไม่มี ไม่มี ไม่ร้องครับ
อ่า คือต้องบอกว่านัทก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นน้องที่เราเห็นพัฒนาการมาโดยตลอดเนาะและเป็นกระบอกเสียงให้กับชาว
เต็มที่ในทุกรอบ ครับ
แอล จี บี ที โดยตลอดเช่นกัน
ครับ
ป้าป๊าบ้างป้าป๊าเคยประกวดเวทีไหนอะไรยังไงมาก่อนไหมคะ
ครับผม เคยประกวด Mister Gay World สองพันสิบเก้า ครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตำแหน่ง
ค่ะ
Mister Working Men Thailand สองพันสิบแปด ครับ
อืม คุณมาประกวดเวทีนี้เพราะอะไรคะ
อ่า จุดอยากจุดประกายตัวเองอีกสักครั้งว่าในขณะที่เรา เลยช่วงวัยของการประกวดมาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าการขึ้นมาทำหน้าที่ตรงเนี้ยผมจะส่งต่อพลังที่ผมมีให้กับสังคม แอล จี บี ที ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืมขออนุญาตถามกันแบบนี้นะคำถามอาจจะดูแรงไปนิดนึงนะ
ครับผม ครับ
น้องๆเขาดูเฟรชน้องๆเขาดูสดใหม่แล้วป๊าป๊าคิดว่าเอาอะไรมาสู้น้องๆคะ
ใช้ประสบการณ์ครับผมในการที่เราอาจจะเคยผ่านเวทีประกวดมาทำงานเกี่ยวกับการแสดง
อื
ใช้ด้านเนี้ยครับเป็นประสบการณ์ที่เอามา
ม
เอาพูดง่ายๆผมมีไพ่เหนือกว่าน้องๆนั่นคือประสบการณ์และเที่ยวบิน
อ่า อ่า
ครับผมแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยเพราะน้องๆทุกคนเก่งมาก
อืม
เก่งมากๆเลยครับ
อันนี้จริงคุณก็เก่งมากเช่นกันนะคะอ่าไปกันต่อค่ะคนต่อไปใครถือมาอยู่ตัวต่อเลยนะคะตัวต่อเฟรนชิพรางวัลนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆเลือกแล้วก็ตัวต่อเองก็ คือคือนอกจากเหนือเหนือสิ่งอื่นใดอะครับนอกจากที่เพื่อนเลือกแล้วอะเราชอบที่จะช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วเพื่อนก็เลยน่าจะชอบในสิ่งนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ช่วยแค่เพื่อนคนเดียวเราช่วยทุกคนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ คุณช่วยอะไรบ้าง คุณช่วยสังคมอะไรบ้างคะ
ก็คือ เอ่อก็คือการการเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมนะครับแล้วก็พาเยาวชนรุ่นใหม่นะครับเปิดเวเอ่อเหมือนกับว่าส่งน้องๆอะครับที่มีความฝันที่อยากประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่งน้องไปประกวดอะไรเงี้ยครับสำหรับเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ คุณก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ
ความสำเร็จของน้องๆ เยาวชนคนเก่งหลายๆคน
ครับผม
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเห็นตัวต่อบ่อยหลายเวทีเหมือนกัน
ครับ
หยุดไหมหรือว่าจะประกวดต่อคะ
ก็จริงๆก่อนหน้านี้หยุดมาสองปีแล้วครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเวทีนี้เพราะคิดว่าเวทีเนี้ยมันน่าจะตรงกับตัวเองมากที่สุดแล้วก็ตรงกับบริบทตัวเองเพราะว่าตัวเองก็เป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที ใช่ไหมครับผมแล้วก็ต้องการที่จะอ่าแสดงจุดยืนของตัวเองครับว่าวันเนี้ยเราเป็น
อืม
แอล จี บี ที นะนะครับแล้วก็สังคมอยากให้ทุกคนยอมรับครับในสิ่งที่เราเป็น
อ่า นี่แหละนะคะ คือการเป็นกระบอกเสียงให้กับชาว แอล จี บี ที ไปกันต่อค่ะ คุณโอมนะคะ คุณโอมได้รางวัล
อ่า Fifth Runner Up นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Mister Popular Vote ครับ
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้รางวัลเดียวกับตัวต่อ ตัวต่อได้รองห้าป่ะ อ๋อไม่ใช่ คุณโอมได้รองห้าดองรองห้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ความรู้สึก
อ่าสำหรับผมนะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจในทุกตำแหน่งที่ผมได้รับครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามแต่การที่ผมได้เป็นครอบครัวของ MisterLGBTThailand สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดแล้วครับ
อืม คือเคยประกวดเวทีอื่นๆมาก่อนไหมคะ
ในเบื้องต้นถ้าเป็นเวทีระดับประเทศไม่เคยครับ แต่ที่ผ่านมาผมก็จะเป็นแฟนนางงามแล้วก็มีโอกาสได้เป็นสปอนเซอร์เวทีการประกวดต่างๆ
อืม
รวมไปถึงเป็นคณะกรรมการตัดสินเวทีต่างๆครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้มาลองเป็นผู้เข้าประกวดครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในทีม MisterLGBTThailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราก็มีศักยภาพเช่นกัน
ใช่ครับ
นะคะ ไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งหนุ่มของเรานะคะ น้องโอ๊ต
เอิร์ธครับ
เอิร์ธนะ
ครับ
เอิร์ธเนี่ยก็ถูกแชร์ในโซเชียลเยอะมากกับภาพเซ็กซี่ของคุณเนาะ คุณชอบถอดเสื้อถ่ายรูปเหรอฮะ
เออไหนๆเราก็ฟิตร่างกายมาแล้วครับก็ก็ต้องนิดหน่อยครับนิดหน่อยเนี่ย
อ่าเป็นยังไงบ้างกับการที่เราชื่นชอบเรื่องของการถอดเสื้อถ่ายภาพ feedback มันเป็นยังไงบ้างคะส่วนใหญ่
อืมสำหรับผมนะครับผมคิดว่าอยากให้โฟกัสเรื่องการออกกำลังกายมากกว่า การที่ผมถอดเสื้อถ่ายรูปผมคิดว่าอย่างน้อยๆผมก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับกลับมาหันเอ้ยกลับหันมาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ยังมีคน
อืม
inbox มาถามครับว่าแบบรับ train ไหมรับเป็นเทรนเนอร์ไหมอย่างเงี้ยครับ
อื ม inbox มาถามถามกินข้าวไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะมีไหมมีไหมมีแบบนั้นบ้างไหมรับงานกินข้าวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีพวก inbox ในแนวนี้บ้างไหม
ถาม ถามว่ามีไหมก็ก็เคยมีครับเคยมี
คุณบอกเขาไปยังไงคะ
เอ่อไม่ว่างครับงานงานเยอะครับงานเยอะ
อ่า ลองถามตัวต่อสิตัวต่อจะบอกว่าว่าง กินได้เลยนะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าคุณผู้ชมความน่ารักของน้องๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันต่อนะในช่วงหน้า เพราะว่าน้องๆแต่ละคนต้องการที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับชาว แอล จี บี ที นะคะ ส่วนจะมีเป็นกระบอกเสียงอะไรบ้าง แล้วน้องมีโครงการอะไรกันบ้าง ช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันต่อค่ะ อีกช่วงของรายการสะดุดคนดังค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะความน่ารักของน้องๆ misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า น่ารักมากค่ะ แล้วน้องๆเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือสังคม แอล จี บี ที คิว ของเราด้วยนะคะ น้องพีคะน้องพีหลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยน้องพีอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมของเราบ้าง
อย่างที่บอกว่าเวที misterlgbt Thailand เนี่ยมันเป็นเวทีแรกของปีนี้ แล้วก็
อืม
พี่อยากให้เวทีของเราเนี่ยเอ่อเป็นที่รู้จักกับใครหลาย ๆ คน แล้วก็ขยายออกไปสู่วงกว้าง ให้มีคนเข้าใจ เราแล้วก็รู้จักเรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนารมณ์หลักของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของพี่เองหรือตัวขององค์กรเองเนี่ยต้องการที่จะเอ่อทำให้
อืม
เอ่อเวทีของเรามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะน้องๆ
อืม
หรือพี่ๆ หรือใครที่มีความฝันอย่างเราเนี่ย ใช้พื้นที่หรือเวทีตรงเนี้ยมาสร้างความฝัน
อ
ให้กับพวกืเรา แล้วก็ให้กับคนในสังคมแล้วก็บนโลกนี้เห็น
ม ค่ะ
ใช่
เรียกว่าเป็นคนแรกของโลกด้วย
ถูกต้องครับ
กดดันไหมคะ
ก็ ตอนที่ประกวดอะบอกตรงๆว่ากดดันมากครับ
อืม
จะถอนตัวหลายครั้ง
อืม
<laughs> เพราะไม่มี ไม่มีแบบ สารเคมีในร่างกายที่แบบคอยบอกว่าต้องสู้ต่อนะ เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขาที่เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา
อื
ใช่
มคือความผูกพันเนาะเรียกว่าเป็นครอบครัว mister LGBT Thailand
และอยู่ทีม mentor เดียวกันด้วย
อ๋ออยู่ mentor เดียวกัน
ใช่
อยู่ mentor เดียวกันด้วยก็จะแบบเราก็จะผ่านทุกเย็นที่จะต้องแบบบีฟทีมแล้วน้องก็จะแบบ
ด้วย อ๋อ ค่ะ
บอกว่าเอาว่าเออท้อเราก็จะบอกว่าเรามีดีที่ตรงเราคือตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็จะช่วยกันบอกกัน
อ๋อก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมันไม่ใช่การประกวดไม่ใช่การแข่งขันแต่มันคือจูงมือไปด้วยกันอย่างนี้น้องนัทล่ะอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมชาว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แอล จี บี ที บ้าง
ครับก็อย่างอย่างที่นัดก็เคยได้ทำมานะครับก็จะต่อยอดที่เราเคยได้เอ่อทำก็คือการช่วยเหลือเรื่องต่างๆนะครับเป็นในการ call out เกี่ยวกับเรื่องของ แอล จี บี ที คิว และปัจจุบันในความที่นัดทำเทศกิจอยู่ณตอนนี้นะครับก็อยากจะได้ร่วมมือกับกรมพัฒนาชุมชนนะครับของสำนักงานเขตไม่ว่าจะเป็นทั้งห้าสิบเขตเลยเพราะตอนนี้เราเป็นประธานรุ่นที่เราสามารถโคได้ทั้งห้าสิบเขตทั่วกทมด้วยแล้วก็อยากมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ครับเพื่อเพื่อช่วยเหลือนอกจากเรื่อง
อืม อืม
แอล จี บี ที แล้วผม concern เกี่ยวกับเรื่องผู้บกพร่องมากแล้วอยากเป็น กระบอกเสียงเราช่วยเขาในเรื่องนั้นด้วยครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนด้วยรวมไปถึงชาวเราด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะป๊าป๊าล่ะอยากทำโครงการอะไรเพื่อสังคมชาว แอล จี บี ที ของเราคะ
ครับผมตอนนี้ป๊าป๊าก็จะมีการทำงานกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะครับป๊าป๊าทำงานอยู่กับ Trans Women ครับ
อืม
ก็จะมีการแนะนำการใช้ฮอร์โมน การนำสาวประเภทสองเข้ารับ ความรู้ในการรับฮอร์โมนต่างๆครับแล้วก็โครงการที่อยากทำต่อไปคือซับซ้อนไม่ซับซ้อนครับหมายความว่า
อืม
กลุ่มที่ควรได้รับ ความรักจากกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยก็คือผู้พิการซ้ำซ้อนครับผมผมมองว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่ ยังไม่มีคนเข้าไป support ในในในเรื่องความรู้สึกหรือจิตใจของเขา
อืม
มากพอเลยอยากเอากลุ่ม แอล จี บี ที ของเราที่พร้อมแล้วทั้งศักยภาพทางสมองและจิตใจเข้าไปดูแลจิตใจน้องๆที่เป็นผู้พิการซ้ำซ้อนครับผม
อืมนี่คือเรียกว่าลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งนะคะถือว่าเป็นโครงการดีๆเลยอ่ะด้านน้องเอิร์ธขาอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมชาว
ใช่ครับ
แอล จี บี ที ของเราบ้างคะ
ตอนนี้ครับสำหรับเอิร์ธนะครับเอิร์ธอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับ แอล จี บี ที ครับเพราะว่าปีเนี้ยผมมาในคอนเซปต์การสร้างแรงบันดาลใจ
อืม
เอ่อสร้างความเท่าเทียมทางด้านจิตใจครับโดยปกติแล้วผมขอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วเอ่อเราจะ มองผู้ชายกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับให้คำว่าประสบความสำเร็จหรือเป็นแรงบันดาลใจแต่เมื่อเรื่องราวผ่าน แอล จี บี ที ส่วนมากเราจะโดนพาดหัวข้อว่า สู้ชีวิตที่ไม่ใช่แรงบันดาลใจครับ
อืม อืมก็คือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
ความเท่าเทียมที่ยังไม่เท่าเทียมแบบนี้ใช่ไหมคะมาด้านคุณโอมบ้างช่วยเหลือสังคมเรื่องรายของชาว
ใช่ครับ
แอล จี บี ที คะ
ครับสำหรับโครงการของผมนะครับถ้าผมที่ตั้งใจไว้ถ้าผมได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับครอบครัว MisterLGBTThailand ครับนั่นคือการ จัดตั้งมูลนิธิครับ I Will Survive Foundation นะครับเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือนะครับ แอล จี บี ที และบุคคลทั่วไปนะครับทั้งในสมัยปัจจุบันและในอนาคตครับในปัจจุบันก็คืออยากจะทำโครงการรณรงค์เกี่ยวกับการบริจาคเลือดแล้วก็บริจาคอวัยวะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับเช่นโรคมะเร็งนะครับช่วยเหลือผู้ได้รับอุบัติเหตุหรือช่วยเหลือผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากสงครามครับโดยการรับบริจาคโลหิตและรับบริจาคอวัยวะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที หรือบุคคลทั่วไปยังไงแล้วในขั้นตอนกระบวนการทางการแพทย์นะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับว่า โลหิตแล้วก็อวัยวะเนี่ยได้รับประสิทธิภาพหรือเปล่าพร้อมที่จะมอบให้กับผู้ป่วยหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นโครงการในอนาคตที่เราต้องทำก็คือโครงการเสริมสร้างศักยภาพของ แอล จี บี ที ผู้สูงอายุครับเพราะว่าในอนาคตนะครับ สังคมของเราก็จะก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วนะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แอล จี บี ที ก็เช่นเดียวกันครับดังนั้นแล้วถ้าผมได้มีโอกาสได้จัดตั้งมูลนิธิผมก็จะทำโครงการที่ช่วยเหลือ แอล จี บี ที สูงอายุด้วยเช่นการให้กำลังใจนะครับการที่เขายังมองเห็นคุณค่าอยู่เพื่อลดอาการเกิดซึมเศร้าแล้วก็ก่อให้เกิดอาอาจจะเกิดการฆ่าตัวตายได้นะครับแล้วก็จะส่งเสริมวิชาชีพให้กับกลุ่ม
อืม
แอล จี บี ที อาวุโสนะครับสามอย่างอย่างแรกเลยก็คือเสริม เกี่ยวกับด้านการแสดง เพราะว่า แอล จี บี ที เนี่ยหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของพวกการแสดงคาบาเร่หรือการโชว์ต่างๆเป็นหลักอย่างน้อยให้เขามีอาชีพในอนาคตครับ ตอนที่เขาเป็นผู้สูงวัย อย่างที่สองเลยก็คือในเรื่องของด้านศิลปหัตถกรรมนะครับ ด้านของงานคหกรรมต่างๆ อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของพวกงานฝีมืองาน handcraft ต่างๆ
อืม
ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามคืองานด้านวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
ด้านภาษานะครับ
อืม
ในเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็วิชาการวิชาชีพต่างๆครับ เพื่อให้กลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยเขายังมีคุณค่าแล้วก็มีศักยภาพให้กับสังคมในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
นี่ไม่ตายไม่นะ ไม่ตายใหม่จริงๆ ไปกันต่อค่ะตัวต่อต่อเลยนะคะ
ตัวต่อเอง
จะทำอะไรเพื่อชาวเราคะคุณ
ก็ตัวต่อเองก็ยังสนับสนุนเรื่องของเยาวชนคนรุ่นใหม่เนอะเพราะต่อเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่อะครับที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าครับเขาก็ต้องมีความคิด
อืม
นะครับแล้วก็ความฝันที่เขาอยากจะเป็นนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับที่จะหาเวทีที่จะแสดงความสามารถของตัวเองเพราะฉะนั้นตัวต่อเอ่อตัวต่อเองอะครับอยากสนับสนุนแล้วก็อยากเปิดเวทีให้กับเด็กๆที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ยได้มาแสดงความสามารถของตัวเอง ได้แสดงให้คนได้เห็นว่าเขาเป็นคนยังไง เขามีความสามารถเอ่อมีความสามารถอะไรนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยก็สามารถเป็นคนดีของสังคมได้เช่นเดียวกันกับทุกคนครับ
วันหนึ่งอยากจะบอกอะไรกับน้องๆเยาวชนที่มองพี่ตัวต่อเป็นไอดอลบ้างคะ
ก็อยากอยากให้มองตัวต่อเป็นนักสู้คนหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
จากคนคนหนึ่งอะครับที่ต้องต้องต้องย้อนไปสมัยก่อนเลยนะว่าตั้งแต่ก่อนก่อนที่เติบโตมาคือครอบครัวค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ นะครับแต่พอโตหลังๆมาเนี่ยครอบครัวยอมรับมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็คือแสดงความสามารถให้เขาเห็นว่าเราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวแล้วเราก็สามารถเป็นเอ่อเหมือนกับหัวหน้าครอบครัวได้อีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ
อืมถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวนะคะกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆของ mister LGBT Thailand สองพันยี่สิบห้า ทีมของเราเนี่ยจะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ครับ MisterLGBTThailand ครับ แล้วก็ตามช่องทางทางมีเดียของพวกเราทั้ง
อืม
หก คน
อ่า
ได้เลยครับ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ในส่วนของ MisterLGBT จะมีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่จะต้องเอ่อแสดงออกแล้วก็มอบคืนความสุขให้กับสังคมในประเทศไทยก็ฝากติดตามกันด้วยครับเร็ว ๆ นี้
อืมอ่ะนัดส่งท้ายนิดนึงอยากจะบอกอะไรกับ เวทีการประกวดหรืออยากจะบอกอะไรกับผู้สนับสนุนเราบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเลยนะครับแทนเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับทุกคนนะครับในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าแม่พลอยหรือว่าโอตาวานะครับแล้วก็ทางพรีเมียมซาลอนเนาะแล้วก็อีกทุกท่านนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงแล้วก็กรรมการทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับขอขอบคุณคุณเอกชัยนะครับแล้วก็พี่จอยนะครับที่สร้างเวทีนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้ มอบความเท่าเทียมแล้วก็จะมีพวกเรานะครับคอเอาร่วมกับสังคมอยู่แน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายนี้น้องพีอยากจะบอกอะไรกับชาว LGBTQ+ คะ
พี่เชื่อว่ายังมี แอล จี บี ที อีกหลายคนมีความกลัวในการแสดงออก เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะดูพวกเราเป็นตัวอย่างได้เลยครับว่าเอ่อกว่าเราจะมายืนในจุดจุดนี้ได้เราเราทลายความกลัวไปได้มากแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วว่าอยากให้กล้าในการที่จะแสดงออก แล้วก็ไม่ต้องกลัวในการที่เราจะต้องแสดงออกอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ขอให้ยึดมั่นในความฝันของตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำในอนาคตครับ
นี่คือนะคะกระบอกเสียงของชาว LGBTQ+ นั่นเองค่ะ กับเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่ misterlgbt Thailand สองพันยี่สิบห้า กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมไม่ตายไม่นะ ทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมค่ะ สามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้ เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ